ความเป็นไปต่างๆของสัตว์ทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระองค์รู้ปุพเพนิวาสานุสติญาณรู้ชาติในอดีตของพระองค์ได้ และรู้จุตูปปาตญาณรู้การจุติและเกิดทั้งของสัตว์ทั้งหลายได้ รู้กรรมสกตาญาณรู้ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกฎของกรรม ในทางปฏิบัติเกี่ยวกับ สังคมและบุคคล พระพุทธเจ้าท่านก็พยายามสอนแต่บุคคลผู้ที่ท่านสอนได้ ผู้ที่ท่านสอนไม่ได้คือเทวทัตท่านก็ปล่อยตามบุญตามกรรม ถึงแม้ว่าปล่อยตามบุญตามกรรมพระองค์ท่านก็ยังไม่ ขาดเมตตา ลองคิดดูสิพระมหากรุณาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีต่อท่านเทวทัต ท่านเทวทัตขึ้นไปบนยอดเขาคิดจะขู่คิดจะทำลายพระพุทธเจ้า กลิ้งก้อนหินลงมาหมายจะให้ทับพระพุทธเจ้าให้แหลกละเอียดเป็นจุณวิจุณ พระองค์ทรงพิจารณาดูวาระจิตของท่านเทวทัตทรงทราบว่า ถ้าเทวทัตไม่ได้ทำร้ายเราแม้แต่นิดหน่อยเทวทัตจะอกแตกตาย จะหมดโอกาสที่จะได้กลับเนื้อกลับตัว เมื่อก้อนหินสะเก็ดหินแตกกระเด็นมาพระองค์ยื่นพระบาทไปรองรับ ให้ สะเก็ดหินที่พระเทวทัตโยนลงมานั้นถูกหลังพระบาทพ่อพระโลหิตขึ้นนิดหน่อย และเทวทัตก็ดีอกดีใจว่าเราได้ทำร้ายพระพุทธเจ้าสมประสงค์แม้ไม่ตายก็ยังดีแล้วก็ยังมีชีวิตต่อไป จนกระทั่งหนักๆเข้าพาลูกศิษย์ลูกหาหนีไปจากพระพุทธเจ้า จะไปตั้งศาสนาใหม่ แต่เสร็จแล้วไปไปมามาเพราะท่านเทวทัตทำอนันตริยกรรม จิตที่เคยเป็นสมาธิ ได้ฌานสมาบัติเหาะเหินเดินอากาศได้ ก็ทำให้เสื่อมสูญจากคุณงามความดี ทำอนันตริยกรรมศีลก็ขาด สมาธิก็เสื่อมสูญอิทธิฤทธิ์ก็พังทลาย เมื่อก่อนเทวทัตจะไปไหนมาไหนเหาะเหินเดินอากาศหลังจากที่ทำอนันตริยกรรม คุณธรรมเสื่อมไปแล้วไปที่ไหนก็มีแต่เดินซัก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 ตากแดด เหาะไปไม่ได้เหมือนอย่างก่อน ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านจะทำกรรมอะไรที่ท่านอดทนไม่ได้ทำไปเถอะ ขออย่างเดียวอย่าไปเผลอทำอนันตริยกรรมก็แล้วกัน อนันตริยกรรมนั้นถ้าทำลงไปแล้วเสื่อมจากมรรคผลนิพพานตั้งอยู่ในฐานปาราชิกคือผู้พ่ายแพ้ในพระพุทธศาสนา อย่าทำมันบาปหนัก หนึ่งฆ่าบิดาสองฆ่ามารดา สามทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตขึ้น สามฆ่าพระอา สามฆ่าอาสี่ฆ่าพระอรหันต์ ห้าทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ระวังนะ เวลาพระวัดใดวัดหนึ่งขัดผลประโยชน์กัน แตกสามัคคีกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันญาติโยมอย่าไปสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เดี๋ยวจะกลายเป็นอนันตริยกรรมไม่รู้ตัว เช่นอย่างหลวงพ่อวัดใต้หลวงพ่อวัดเหนือ ต่างก็มีญาติมีโยมกันก็แยะ ขัดผลประโยชน์กันแล้วก็ทำอาทะเลาะผิดเถียงกัน ต่างคนก็ต่างมีลูกศิษย์ทั้งพระทั้งโยมแตกกันเป็นพรรคเป็นพวกยกพวกขึ้นมาลบกัน ถ้าพระสงฆ์แตกสามัคคีกันเป็นกลุ่ม ตั้งแต่ฝ่ายละสี่รูปขึ้นไป นั่นเป็นสังฆเภท ในเมื่อสังฆเภทแล้วก็เป็นอนันตริยกรรมทำลายสงฆ์ให้แตกกันบาปนักบาปหนา เพราะฉะนั้นการทำบาปทำกรรมให้ระวังอนันตริยกรรมให้มากๆ การทำบาปอย่างอื่นเช่นฆ่ามนุษย์เป็นต้นแต่ไม่ใช่พ่อใช่แม่ของเรา ไม่ใช่บุคคลดังกล่าวมาในห้าอย่างนั้น ยังมีโอกาสที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานเช่นพระองคุลิมาลฆ่าคนมาที่นับได้999คน พอมาพบพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมได้อุปสมบทเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาให้บริบูรณ์สมบูรณ์ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในจำนวน80 องค์ เพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรลืมเสียเถิด บาปกรรมอย่างใดที่เราทำมาแล้วยกเว้นอนันตริยกรรม ถ้าสงสัยข้องใจว่าเราจะเป็นบาปเป็นกรรมจะปิดทางมรรคผลนิพพาน ให้พยายามข่มจิตข่มใจอย่าได้ไประลึกถึงมันเป็นอันขาด ถ้ามันระลึกอดระลึกถึงไม่ได้ก็ให้มันนึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธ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 มากๆจนมันลืมความหลัง เมื่อมันลืมความหลังแล้วจิตก็มาจดจ้องอยู่ที่คุณพระพุทธเจ้าคือพุทโธมันก็ไม่นึกถึงบาปเก่าแก่ที่ผ่านมาแล้ว จิตมันก็ไม่ได้ไปกังวลกับบาปในอดีต การนึกถึงพุทโธเป็นพุทธานุสติและนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเริ่มนึกถึงก็เป็นบุญแม้จิตไม่สงบ ก็ตาม เพราะฉะนั้นการทำสมาธิภาวนาในเบื้องต้นนี้ ต้องพยายามเอาสมาธิให้ได้ แม้แต่เพียงอุปจารสมาธิก็ยังดี แต่มันมีอย่างนี้นะญาติโยม ปัญจมาเรชิเนนาโถ หลวงปู่สิงห์ใหญ่ท่านกล่าวว่า ปลุกใจเพื่อปราบมาร คาถาปลุกใจก็คือพุทโธพุทโธพุทโธ ทีนี้มารนี่ตัวขันธมารนี่เป็นตัวสำคัญ ขันธมารก็คือร่างกายของเรานั่นแหละนั่งไปนานมันปวดมันเมื่อยมันเจ็บ เมื่อมันเกิดปวดเมื่อยเจ็บขึ้นมาแล้วตัวกิเลสมารมันก็มาแทรกคืออรติความไม่ยินดีต่อการปฏิบัติ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นมันกลัวตายถ้าปฏิบัติมากไปมันปวดหลายเดี๋ยวแข้งขามันจะมึนชาไปหมด จะกลายเป็นง่อยเป็นเปลี้ย เลยปฏิบัติต่อไปไม่ได้ถูกกิเลสมารมันทำลาย ทีนี้เวลาขันธมารมันแสดงฤทธิ์มันขึ้นมา ถ้ายิ่งในขณะใดที่เราภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธจิตมันใกล้ใกล้จะสงบนั่นแหละ ขันธมารมันจะแสดง ตัวให้ปรากฏทันที ความเจ็บปวดความปวดเมื่อยมันก็บังเกิดขึ้นมาประเดี๋ยวปวดต้นคอประเดี๋ยวปวดหัวประเดี๋ยวปวดตา ระหว่างหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย ระหว่างที่จิตมันจะเข้าสู่สมาธิตัดขาดจากร่างกายนี่แหละ อุปสรรคอันนี้มันจะบังเกิดขึ้น แม่มันอึดอัดรำคาญเหลือทน อยากจะกระโดดโลดเต้น ทีนี้ในตอนนี้ถ้านักภาวนาท่านใดอดทน พยายามเอาชนะมันให้ได้ โดยไม่ยอมแพ้มันง่ายๆต่อสู้กับมันจนสุดวิสัยที่จะสู้ได้ จึงค่อยเปลี่ยนอิริยาบถ ฝึกหัดอดทนบ่อยๆบ่อยๆทนไม่ได้ก็ทนทนได้ก็ทน จนเกิดความคล่องตัวจนชำนิชำนาญจนกระทั่งว่าเรานั่งตลอดวันยั่งค่ำไม่พลิกไม่เปลี่ยนอิริยาบถได้ แล้วภายหลังมันจะต่อสู้กับมันได้ ในเมื่อผ่านในขั้นนี้ตอนนี้ไปแล้วต่อไปการภาวนาจะสะดวกสบายมาก ทำไมขันธมารมันจึงแสดงออกมาให้ปรากฏและกิเลสมารก็มาย้ำเข้าไปอีก กิเลสทั้งหลายนี่ มันกลัวเราจะหนีจากมัน เพราะฉะนั้นมันจึงแสดงฤทธิ์มาขัดขวางเรา เราจะต้องปราบมันด้วยความอดทนด้วยความอดกลั้นด้วยความทนทาน ด้วยความมีสติสัมปชัญญะจนกระทั่งจิตเข้าสู่สมาธิกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ แถมมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งนั่นแหละเราจึงจะปราบขันธมารให้ผ่านพ้นไปได้ นี่ต้องพยายามเอาตรงนี้ให้ได้ ถ้าหากตราบใดที่เราเอาสมาธิในขั้นต้นนี้ไม่ได้แล้วเราพูดไม่รู้ภาษากันหมด จะโมจะว่าฉันก็เก่งเธอก็เก่ง พอหันหน้าเข้ามาแล้วทะเลาะเบียดเถียงกันอุตลุด เพราะฉะนั้นใครยึดหลักการปฏิบัติแบบไหนอย่างไรก็ให้มันแน่วแน่ พุทโธก็พุทโธไปยุบหนอพองหนอก็ยุบหนอพองหนอไปสัมมาอรหังก็สัมมาอรหังไป วิธีการปฏิบัติไม่มีเฉพาะแต่สามอย่างดังที่กล่าวมาแล้วเท่านั้น บางทีถ้าขี้เกียจนึกเราอาจจะนั่งหลับตาทำใจให้มันอยู่เฉยๆ ไม่ต้องตั้งใจไปคิดมัน แต่ถ้ามันคิดแล้วกำหนดสติรู้ทันทีคิดแล้วรู้ทันทีคิดแล้วรู้ทันทีคิดแล้วรู้ทันทีไล่ตามมันไปอย่างนี้มันก็สบายดีเหมือนกัน ลองดูที่มันจะสามารถเข้าไปสู่สมาธิได้หรือเปล่า แต่คนทั้งหลายเขาว่าอย่างนี้เลย หลวงพ่อเคยเทศว่า ขณะที่บริกรรมภาวนาอยู่ถ้าจิตอยู่กับบริกรรมภาวนาปล่อยให้มันอยู่ไปแต่ถ้ามันทิ้งบริกรรมภาวนาไปคิดอย่างอื่นก็ควรปล่อยให้มันไปบ้าง แต่อย่าลืมทำสติกำหนดตามรู้มันเรื่อยไป มีพระองค์หนึ่งบอกว่าอุ้ยทำอย่างนั้นมันก็ยิ่งฟุ้งใหญ่สิ จะว่า ลองดูมันจะฟุ้งไหม ถ้าเราจะคิดว่าในขณะใดที่เราบังคับจิตของเราให้หยุดนิ่งหรืออยู่กับบริกรรมภาวนาไม่ได้ ถ้าเราจะคิดว่าเอ้าจะคิดไปถึงไหนฉันจะตามดูแกจะลงห้วยลงเหวขึ้นฟ้าขึ้นสวรรค์ลงนรกฉันจะตามแกไป ไปมันจนสุดกำลังลงเลย ลองดูในโอกาสที่จิตมันจะสงบเป็นสมาธิเพราะการตามดูอารมณ์จิตนี่มันจะมีได้ไหม โอ้ยอันนี้ไม่จึงจะไปเชื่อคนอื่นเขา คนว่าภาวนาพุทโธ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 จิตมันจะสงบสว่างมีสมาธิมีปีติมีความสุขก็ไปเชื่อทั้งที่ตัวเองก็ทำไม่ได้ แล้วก็ไปยึดอยู่นั่นแหละ ทีนี้ทีหลังมาคนอื่นเขาว่ายุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอจิตเขาสงบนิ่งว่างสว่างมีปีติมีความสุข พอได้ยินเข้าตัวไม่เคยยุบเคยพองกับเขา ก็หาว่าเขาปฏิบัติไม่ถูกอีกแล้ว นักปฏิบัติของเราอย่าเป็นเช่นนั้น ให้พยายามทำใจให้มันเป็นกลางต่อวิธีการปฏิบัติ ที่กล่าวๆที่เถียงกันขัดกันแย้งกันอยู่นั่นนะ เป็นแต่เพียงไปยึดอยู่ที่วิธีการเท่านั้นเอง เช่นอย่างบางทีบางท่านก็ว่า ภาวนาพุทโธพุทโธจิตมันสงบเป็นสมถะเท่านั้นแหละไม่ถึงวิปัสสนาดอก บัดทีของท่านและภาวนายกหนอพองหนอจิตสงบวูบลงสว่างโล่งถึงวิปัสสนาแล้ว ภาวนาพุทโธจิตสงบวูบลงนิ่งสว่างโล่งขึ้น เป็นสมถะ แล้วทีนี้เมื่อภาวนาสองอย่างนี้เวลาจิตสงบแล้วมันเป็นเหมือนเหมือนกันนี่ จะเรียกว่าอะไรเป็นสมถะอะไรเป็นวิปัสสนา จิตสงบนิ่งรู้อยู่ที่จิตเพียงอย่างเดียวหรือไปรู้อยู่ในสิ่งสิ่งเดียวมันเป็นสมถะทั้งนั้นแหละ ทีนี้จิตที่สงบลงเป็นสมถะนั้นมันก็มีวิปัสสนาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ มันมีอยู่ด้วยกันอย่างไร ประการแรก เราจะได้รู้ว่าสภาพจิตนี่ถ้าเราฝึกฝนอบรมเรื่องมันแล้วมันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนจากความวุ่นวายไปสู่ความสงบเยือกเย็นเปลี่ยนจากความเดือดร้อนไปสู่ความสุขความเยือกเย็น เพียงแค่นี้ก็มองเห็นแล้วว่าความเปลี่ยนมัน ถ้าจิตไปกำหนดหมายความเปลี่ยนแปลงก็กำหนดรู้อนิจจังสิ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครมีจิตสงบเป็นสมาธินิ่งปุ๊บลงไปสว่างโล่งขึ้นมา ก็รู้ทันทีว่านี่คือสมาธิ ความสงบนิ่งของจิตเป็นสมาธิคือสมถะ ความรู้ว่าสมาธิเป็นอย่างนี้จิตสงบเป็นสมถะเป็นอย่างนี้เป็นสมาธิเป็นอย่างนี้ ความรู้แจ้งเห็นจริงหายสงสัยนั่นคือวิปัสสนา จะไปเที่ยวหาเสียงกันให้มันปวดหัวสมองทำอะไร ทีนี้การแก้ปัญหาเรื่องธรรมะต่างๆนี่แก้กันที่ตรงไหนอ่ะ แก้กันที่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจจักขุนาสังวโรสาธุการสำรวมตาเป็นการดี สาธุโสเตนะสังวโรการสำรวมหูเป็นการดี ฆาเนนะสังวโรสาธุการสำรวมจมูกเป็นการดีชิวหายะสังวโรสาธุการสำรวมลิ้นเป็นการดี กายเยนะสังวโรสาธุสำรวมกายเป็นการดีมนสาสังวโรสาธุการสำรวมใจเป็นการดี สัพพทาสังวุโตภิกขุภิกษุสำรวมในที่ทั้งปวงย่อมพ้นจากทุกข์ มันพ้นอย่างไรสำรวมตานี่สำรวมอย่างไร มีตาแล้วไม่ดูงั้นหรือ ไม่ใช่ดูแต่ต้องให้มีสติ อย่าให้มันเป็นตาหาเรื่อง หูได้ยินเสียงก็อย่าให้เป็นเสียงหูหาเรื่องจมูกก็อย่าให้เป็นจมูกหาเรื่องลิ้นก็อย่าให้เป็นลิ้นหาเรื่อง กายก็อย่าเป็นกายหาเรื่อง แต่เดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นพระเถระกรรมฐานใหญ่โตเดินมา เขาจัดปฏิสี่ครั้งล้างให้พักมันทำไม่ สมเกียรติสมยศเรา แน่มันกลายเป็นกายหาเรื่องแล้วมันอยากนอนที่ดีๆ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่อยู่ที่การฝึกสติสัมปชัญญะให้รู้พร้อมอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ สามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตปัจจุบันนี้ได้เป็นอย่างดี นั่นแหละคือความมีสติปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริง รู้ว่าอะไรเป็นบาปรู้ว่าอะไรเป็นบุญแก้บาปให้มันมากๆเพิ่มบุญให้มันมากๆ มันก็เป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่มันอยู่ที่ความตั้งใจนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าขาตาโลตถาคตาพระตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก ใครจะได้ดิบได้ดีทำเอาแต่อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะจบบรรยายนี้ ขอแนะนำวิธีสร้างพลังจิต การนอนเป็นเวลาการตื่นเป็นเวลา การรับทานเป็นเวลาการขับถ่ายเป็นเวลา การอาบน้ำชำระกายเป็นเวลา ทำอะไรให้ตรงต่อเวลา แล้วก็ให้มีสัจจะไว้ในใจว่าเราจะทำอะไรให้มันจริงใจสักอย่างหนึ่ง ให้เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ของใจ นี่คือแผนการสร้างพลังจิตพลังใจ การทำอะไรเป็นเวลาตรงไปตรงมา มันเป็นการสร้างสัจจะบารมี ถ้าใครมีสัจจะความจริงใจมีสัจจะบารมีใกล้ต่อการตรัสรู้ ถ้าขาดสัจจะความจริงใจแล้วยังห่าง พระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมี ไปบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์พระอานนท์เป็นพระเจ้าแผ่นดินของพระนครหนึ่ง เมื่อถึงหน้าแล้งพระฤาษีก็ออกมาทางอากาศมาพักอยู่ในสวนอุทยานของพระเจ้าแผ่นดินอานนท์ ทีนี้พระเจ้าแผ่นดินอานนท์ทรงทราบเสด็จไปเฝ้านมัสการถวายการอุปถัมภ์ประทาน เพราะบารมีที่ท่านสร้างร่วมกันมามันเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจให้เอาใจใส่กัน พระฤาษีก็อนุเคราะห์ด้วยธรรมะ ด้วยอิทธิฤทธิ์อธิษฐานจิตให้พระราชาพระราชินีมีความสุขความสบาย ถวายการอุปถากด้วยการนิมนต์มาฉันจังหันในพระราชวังทุกวันทุกวัน ทีนี้อยู่มาในการครั้งหนึ่งข้าศึกมันมาประชิดชายแดน แต่ว่าโจรผู้ร้ายมันก่อจลาจลขึ้นมาพระเจ้าแผ่นดินยกทัพไปปราบโจร มอบหน้าที่การอุปถัมภ์พระฤาษีไว้กับพระราชินีพระราชินีก็ทรงทำธุระหน้าที่แทนพระองค์เป็นอย่างดี แต่อยู่มาวันหนึ่งเจ้ากรรมพระราชินีจัดสำรับ มาวางไว้คอยแล้ว คอยแล้วคอยเล่ายาพ่อพระฤาษีก็ไม่เสด็จมาสักที ถ้าพระฤาษีมาก็เหาะมาเข้าทางหน้าต่างไม่ได้เดินต๊อกๆมาเหมือนอย่างเรา บังเอิญวันนั้นพระราชินีคอยแล้วคอยเล่าจนทรงเหน็ดเหนื่อย ก็เอนพระวรกายลงไปไม่หลับไป หลับอย่างสนิท ฝ่ายพระฤาษีก็เข้าฌานสมาบัติโลน พอออกจากฌานสมาบัติเข้าได้เวลาฉันจังหันแล้วอธิษฐานจิตเข้าสู่สมาบัติเหาะมาทางอากาศ พอเหาะมาทางอากาศ เครื่องนุ่งห่มของพระฤาษีบางทีก็ใช้เปลือกไม้บ้างบางทีก็ใช้หนังเสือบ้าง พอเหาะมาทางอากาศเสียงกระทบก็ดังสูบสาบ กระโดดชึกลงมาภายในห้องท้องพระโรง พระราชินีกำลังบรรทมหลับสะดุ้งองค์ตื่นขึ้นไม่ได้ระวังองค์ ลอยทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นการยั่วยวนให้พระฤาษีเกิดกิเลส พอเสร็จแล้วทานพระฤาษีเสื่อมขาดความยับยั้งชั่งใจขาดศีล ทนไม่ไหวก็กระโดดปล้ำพระราชินี เลยฉันจังหันเสร็จ หลังจากนั้นก็ เหาะมาทางอากาศไม่ได้ต้องเดิน เดินมาฉันจังหัน ฉันทั้งจังหันฉันทั้งเพลแล้วก็กลับไปสู่สวนอุทยาน จนกระทั่งพระราชาปราบข้าศึกสงบราบคาบลงเสด็จกลับพระราชวังรับขนมกำนันก็คอยเก็บหุ่น ว่าพระราชินีนี่ทำไม่ดีไม่ร้ายกับพระฤาษีแล้ว พอพระองค์ทรงทราบ พระองค์ก็พิจารณาด้วยวิจารณญาณของนักปราชญ์ โดยตั้งพระทัยว่าถ้าเราจะไปถามพระฤาษีถ้าพระฤาษีรับอย่างไรเราก็จะรับอย่างนั้น ปฏิญญาณอย่างไรเราก็จะรับอย่างนั้น ทีนี้พอเสด็จไปเฝ้าก็ถามพระฤาษีว่าพระคุณเจ้าประพฤติอย่างนั้นจริงไหม พระฤาษีก็พิจารณาว่าโอ้พระราชาที่เคารพนับถือเรา ถ้าเราจะโกหกพระองค์ก็ต้องทรงเชื่อ แต่ก็เรื่องอะไรเราก็สร้างบารมีเพื่อตรัสรู้แล้วจะมาเสียสัจจะ เราจะทูลไปตามความจริงดีกว่า พอพระราชาถามมาจริงไหมเล่าจริงพระเจ้าค่ะ แม่พระคุณเจ้าเนี่ยช่างเคร่งในสัจจะบารมีซะจริงๆการประพฤติเช่นนี้มีโทษถึงคอขาดท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ยอมลงโทษผู้กระทำผิดได้โดยอาญาโดยอำนาจของเราแต่ท่านก็ไม่กลัวความตายน่าอัศจรรย์ เอาละพระคุณเจ้า ที่พระคุณเจ้าประพฤติล่วงเกินไปนั้นขอถวายไม่เอาเรื่อง แต่ต่อไปพระคุณเจ้าอย่าประพฤติเช่นนั้นอีกเราอนุญาตให้ พอเสร็จแล้วพระเจ้าแผ่นดินก็เสด็จกลับพระราชวังแล้วก็ไม่ทรงเกลี้ยวไม่เอาโทษพระมเหสีใดๆทั้งนั้น ส่วนพระฤาษีก็ได้รับอนุญาตแล้วพระองค์ก็มาพิจารณาว่าโอ้ยความจิตหายวายวอดเป็นเพราะเรามาสู่แดนมนุษย์นี่แหละมาสู่แดนมนุษย์เนี่ย มันมีแต่ภัยอันตรายพระอาจารย์ของเราก็สอนไว้ว่าไปสู่แดนมนุษย์แล้วให้ระวังสัตว์มีเขาที่อกมันจะขวิดเอาตาย เราก็มาเจอซะจริงๆอย่างนี้สิ อย่าเลยต่อไปนี้เราไม่มาใกล้มันอีกแล้ว เสร็จแล้วเราก็อธิษฐานจิตเข้าฌานสมาบัติออกหนีไปอยู่ป่าหิมพานต์ตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าจึงเสด็จลงมาสู่โลก นี่คืออำนาจของสัจจะบารมีความจริง เหตุรู้ว่าตัวผิดถูกรู้ว่าตัวถูก ไม่โกหกใคร ผิดรับไปตามผิดถูกรับไปตามถูกนั่นเป็นการสร้างสัจจะบารมี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ควรจะได้ฝึกหัดตัวเองให้มีสัจจะบารมีบ้าง เราจะสวดมนต์ทำวัด ร่วมกันทุกวันจะนั่งสมาธิทุกวันเดินจงกรมทุกวัน จะนั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่งก็นั่งให้มันได้30 นาทีก็นั่งให้มันได้อย่าไปหล่อแหละ นี่คือการสร้างบารมี โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่เสานี่ท่านสอนให้นอน4 ทุ่มตื่นตี 3นอน4 ทุ่มตื่นตี 3อันนี้เป็นหลักคำสอนในเบื้องต้นท่านเคี่ยวเข็ญนักหนา ถ้าใครปฏิบัติได้แล้วท่านบอกว่ามันจะมีพลังจิตพลังใจมีสัจจะความจริงใจ เอาละนะพอสมควรแล้วผมพูดก็เกินไปคนฟังก็ทนเมื่อยเป็นแย่ ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอยุติการบรรยายธรรมะก็เป็นคติเตือนใจของท่านทั้งหลายด้วยเวลาเพียงเท่านี้ กำหนดจิตอย่างไร เดินจงกรมก็ภาวนาพุทโธพุทโธอย่างเก่านั่นแหละ การเดินจงกรมนี่เราได้สร้างสติสัมปชัญญะมากกว่านั่ง หรือนอน เพราะเราต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา การนั่งนี่มันสบายไม่ต้องไประวังอะไรนอนยิ่งสบายใหญ่ การปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิเจนกำหนดจิตนอน พักผ่อน วันหนึ่ง24 ชั่วโมงถ้าแบ่งให้มันเท่าๆกันได้ดี วันนี้เอาแค่นี้เนาะ